สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เจ้าหน้าที่ถูกไฟช็อตดับ สลดเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าอำเภอชะอวด ถูกไฟช็อตดับ หลังเข้าซ่อมแซม ระบบไฟ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช พลาดถูกไฟช็อตดับ หลังเข้าซ่อมแซมระบบไฟฟ้าในพื้นที่น้ำท่วม วันที่ 15 ธันวาคม 2567 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา สถานการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน พื้นที่ลุ่มต่ำใกล้ลำคลอง ในจังหวัดนครศรีธรรมราช ยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าสภาพอากาศตลอดทั้งวันนี้มีฝนตกหนักสลับเบาต่อเนื่อง โดยภาพมุมสูงจากเครื่องบินบริเวณรอบๆ สนามบินนานาชาติจังหวัดนครศรีธรรมราช อย่างเช่นตำบลปากปูนอำเภอเมือง และตำบลท่าศาลาอำเภอท่าศาลา พบว่าพื้นที่บ้านเรือนเรือกสวนไร่นา เต็มไปด้วยมวลน้ำมหาศาล นอกจากนี้ยังมีรายงานจากต้นน้ำตกขุนน้ำ น้ำตกพรหมโลก น้ำตกอ้ายเขียว น้ำตกวังลุง น้ำตกยอดเหลือง สายน้ำสำคัญ จากเทือกเขาหลวงตลอดแนว อำเภอลานสกา อำเภอเมือง อำเภอพรหมคีรี อำเภอนบพิตำ ระดับน้ำเพิ่มขึ้นจำนวนมากมหาศาลกำลังหลากลงมาอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกัน ทำให้สถานการณ์อุทกภัยโดยรวมในพื้นที่นครศรีธรรมราช มีสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง และยังมีรายงานจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยบริเวณถนนสายลานสกา ช้างกลาง ช่วงตำบลเขาแก้ว อำเภอลานสกา นครศรีธรรมราช มีการเลื่อนไหลของหน้าดินและดินสไลด์ ปิดช่องทางการจราจรไปหนึ่งช่องทาง เจ้าหน้าที่แขวงการทาง นครศรีธรรมราชกำลังเร่งเข้าแก้ไข ขณะที่ฝนตกหนักในพื้นที่อย่างต่อเนื่องทำให้มีความเสี่ยงที่จะสไลด์ลงมาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้มีรายงานแจ้งว่าเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอชะอวดได้เสียชีวิตขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่ คือนายพีรวิทย์ ขุนไพจิตร อายุ 27 ปี ตำแหน่งพนักงานช่างระดับ 4 การไฟฟ้าชะอวด โดยก่อนเกิดเหตุได้มีผู้ใช้ไฟฟ้าแจ้งไฟฟ้าขัดข้องที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอชะอวด นายพีรวิทย์ได้เข้าแก้ไขซ่อมแซม จุดที่ไฟฟ้าขัดข้องทำให้ถูกกระแสไฟดูดได้รับบาดเจ็บสาหัส อาสากู้ภัยได้เข้าช่วยเหลือนำส่ง แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ